นี่เลยดอกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Finish look นะคะ ได้งานผิวประมาณนี้
อยู่ในอยุธยาเนี่ยประมาณ 7-8 ชั่วโมง
สิ่งที่รอคอยทุกคนมาถึงแล้ว L'oreal Infallible Pro Cover Cushion นะคะราคาเต็มๆเนี่ยอยู่ที่ 864 ซื้อมาได้ราคา 730 บาทใน Shopee ถ้ามีโปรแบบ Double Date มันจะลดลงไปอีกนะ อันนี้คือแกมแบบไม่ได้ซื้อตอนช่วงที่เขามีโปรใหญ่ๆนะคะ ช็อกหรือไม่ช็อก คอมเมนต์มาบอกแกมได้ข้างล่าง 14 กรัมในราคา 730 บาท แต่ที่มีมาให้เนี่ยก็คือยังดีว่าวาย มี refill มาให้นะคะ มีวางขายด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ แกมได้สีที่สว่างที่สุดมานะคะ ก็คือเบอร์ 120 แกมว่ามันน่าจะเข้มไปเอาจริง ด้วยความที่ว่าวันนี้แกมจะไปอยุธยากับเพื่อนใช่ปะ แกมก็เลยว่าไม่สามารถมาสวอชรองพื้น Loreal สีอื่นๆให้ทุกคนดูได้ แต่ว่าเดี๋ยวแกมกลับมาถึงบ้านแล้ววันนี้แกมจะเอารองพื้นเนี่ยมาสวอชคู่กับคุชชั่นให้ทุกคนดูนะ คุชชั่นปกปิดติดทนนานตลอดวันเนื้อเบาบางชุ่มชื่นสบายผิว นี่เลยดอกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ packaging ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะคะ ว้ายสวยเหมือนกันนะ เปิดออกมามีกระจกมาให้นะคะ ส่วนพัฟนะคะ สายรัดตรงนี้เนี่ยพอดีนิ้วเป๊ะๆเลย แล้วก็อันนี้น่าจะเหมือนแบบเป็น ผ้าๆนิดนึง เหมือนจะไม่ได้แน่นขนาดนั้น ใครช่วยแกมหน่อย แปลว่าเดี๋ยวแกมต้องไปหาคำแปล แปลว่าเปิดแล้วปิดใส่เข้าไปไหม ครั้งแรกของเราขอใช้ว้ายคุชชั่นเนี่ยสู้มืออยู่นะ มีความรู้สึกว่ามันน่าจะไปคล้ายๆตัว L'oreal Infallible ฝาแดงไหม เป็นอย่างนี้ เทียบกันกลืนเข้าผิวได้ดีมาก วันนี้แกใช้คู่นี้เลยของ No.7 นะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มที่กลืนเข้าสู่ผิวได้ดีมาก รวมถึงตัวกันแดดของเขาใช้ดีมากทั้ง2ตัวนะ กันแดดเขาจะมีความเป็นงาน fluid น้ำๆ เกลี่ยง่ายมาก ซึมไวมาก ไม่ทิ้งความขาวไว้เลย แม้แต่นิดเดียวอะด้านที่ทา ด้านที่ไม่ทา เห็นนิ่งๆแบบนี้จริงๆคือตื่นเต้นมากนะคะ เพราะแกมอะชอบตัวรองพื้นของ Loreal อะทุกตัวทุกสูตร ไม่ว่าจะสูตรสำหรับคนที่มีผิวแห้งผิวผสมอะไรเงี้ย เนื้อดีมาก ก็เลยแอบตื่นเต้นกับตัวนี้มากนะคะ ว้ายสีสวยอยู่นะ ผิวสวยดี แล้วก็ skin tone อันเนี้ยเบอร์ 120 เนี่ยก็คือสวยเลยนะคะ จะมาลงอีกฝั่ง การปกปิดนะคะ อยู่ที่ประมาณ light เกือบเกือบ medium แค่ว่ามันบิวได้แล้วตัวนี้มันจะมีความแบบเกลี่ยง่ายเหมือน True Match แต่ว่าเพิ่มการปกปิดได้เหมือนตัวฝาแดง แล้วก็ให้งานผิวที่กริบได้ ผิวเป๊ะได้ แต่งานผิวจะดูมีความ น้ำลูกกลิ้ง ผิวฉ่ำๆวาวๆ glow glow โผล่ออกมามากกว่าตัว True Match งานผิวมันจะแบบให้งานแบบคุชชั่นแบบของแท้เลยนะ จะใช้ปัดแก้มของ Hourglass ตัวนี้นะคะ สี Future นะคะ จะเป็นที่ปัดแก้มเนื้อ liquid แบบนี้เลย คือความติดทนเนี่ยพอๆกับ Rare Beauty เลย แต่แกมว่า Rare Beauty มันแอบใช้ง่ายกว่า อันเนี้ยมันแอบแบบ <laughs> ต้องแบบค่อยๆกดออกมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ปัดแก้มยังไงไม่ให้แก้มอ่อมนะคะ ก็คือก็ต้องโบกเข้าไป <laughs> โบกเข้าไปให้เห็นสีแก้มให้สุด แป้งฝุ่นที่เราใช้ test คุชชั่นรองพื้นเกือบทุกคลิปเลย เพราะว่าตัวเนี้ยจะไม่ไปเปลี่ยนเนื้อรองพื้น แล้วก็ส่วนใหญ่นะ ไม่เคยตกร่องผิวนวลมาก ตัวนี้ไม่เน้นคุมมันนะ ถ้าเป็นคุมมันเนี่ยจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง น่าจะเป็นตลับขาวหรือตลับฟ้าอะไรสักอย่าง Brow It นะคะ Amazing and Shadow เขาก็จะมีแบบด้านโกโกลนะคะ Can Make นะคะ เขามี palette อันนี้ออกมาใหม่นะคะ อันนี้คือเบอร์ 02 นะคะ ส่วนอันนี้คือเบอร์ 03 นะคะ ก็จะมี applicator อันเล็กๆแบบนี้มาให้ ซึ่งเดี๋ยวแกมนะคะ จะขึ้น swatch ไว้ให้ข้างๆนี้นะคะ ว่าสีมันเป็นประมาณไหน แต่ว่า palette ที่เราจะใช้วันนี้เนี่ย จะเป็นเบอร์ 02 อันนี้นะคะ สีที่ 2 ที่เข้มกว่า และสุดท้ายเข้มที่สุด เพื่อนๆ อยากให้ลุคมันดู smoky กว่านี้ไปอีกนะ สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ม่วงเข้มสุดเนี่ยลงหางตา แล้วก็หัวตานะคะ แต่แกว่าวันนี้มันพอแล้ว แกอยากแค่แบบลุค soft smoky soft อะไรประมาณนี้ Eyeliner Can Make เบอร์ 04 นะคะ แล้วก็มาสคาร่าของ Mood ค่ะ เติมแก้มนะคะ For You Two ปัดแก้มตัวใหม่นะคะ Hard Brush นะคะ เบอร์ 03 แก้มหัวใจอันใหม่ของ For You Two อ่ะไม่แน่ใจว่ามันเนื้อเดียวกันกับตัวปัดแก้มหัวใจเมื่อแบบหลายๆปีก่อนหรือเปล่า แต่แกว่าเนื้อมันอะมีความแบบเกลี่ยเข้าผิวง่ายขึ้น สวยขึ้นธรรมชาติขึ้น ไหนมี Hourglass อยู่ในมือแล้วนะคะ ลงตรงแก้มเลย Can Make นะคะ เขาจะมีงาน glass tint แบบนี้ซึ่งสวยมาก อันนี้คือเบอร์ 02 แล้วก็เบอร์ 03 นะจ๊ะ จะใช้เบอร์ 02 Cosluxe นะคะ T1 Fenty Beauty Riri นะคะ จะเป็นงาน gloss ที่แบบสวยมาก ของ Run เป็นสองสีแบบนี้ <laughs> มีคิ้วกับไม่มีคิ้ว Finish look นะคะ ได้งานผิวประมาณนี้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9 โมงเช้าเดี๋ยวแกมจะไปอยุธยา ระหว่างวันแกมจะเก็บ footage มาฝาก แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ในเรื่องของความติดทนและการคุมมันนะคะของ L'oreal Infallible Pro-cover Cushion นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันหนึ่งที่แกมไปอยุธยา นอนไป 2 ชั่วโมง แต่มีการบำรุงผิว ร้อนมากถามว่าร้อนขนาดไหนขนาดที่ใส่รองเท้าแตะเดินออกแดดแล้วรู้สึกว่าแสบผิวแล้วเป็นอย่างนั้นทั้งวันและเหงื่อแตกพักพักพักแต่ว่าใช้ชีวิตเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่ในอยุธยาเนี่ยประมาณ 7-8 ชั่วโมงเป็นวันที่แกมีความรู้สึกว่าว้ายทำไมคุชชั่นตกร่องเยอะขนาดนี้ทำไมผิวมันดูมีอาการเป็นคราบๆผิวดูไม่สวยเลยเป็นเพราะว่าเรานอนไปแค่2ชั่วโมงหรือเปล่าวันนี้เอาใหม่เมื่อคืนนี้แกมนอนไป 8 ชั่วโมงค่ะมีการบำรุงผิวมีการใช้มาสก์ก่อนที่จะใช้คุณน้องคนนี้วันนี้นะคะเป็นวันที่ใช้ชีวิตนอกบ้านเหมือนกันไม่ได้เจออากาศร้อนๆเลยอยู่แต่ในห้างเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงทำธุระอะไรประมาณนี้เนอะผิวที่ได้ก็มีความรู้สึกว่าเป็นคราบน้อยลงแต่ยังเป็นคราบอยู่และมีอาการจับกับรูขุมขน ประมาณนี้ ว่าปัดแก้มยังอยู่ไหมปัดแก้มยังอยู่แต่เมื่อวานเนี่ยมีความรู้สึกว่าปัดแก้มเนี่ยก็ไม่ได้เหลือเยอะเท่านี้ว่าคุชชั่นตัวนี้แย่ขนาดนั้นไหมไม่ได้แย่นะเขามีความเกาะผิวมีความติดทนอยู่มีการคุมมันอยู่แกมว่ามันก็โอเคเนอะน่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งถึงผิวผสมแล้วก็มีผิวเรียบเนียนไม่ได้มีรูขุมขนกว้างๆเหมือนแกมอะไรประมาณนี้คุชชั่นตัวเนี้ยเหมือนเอา2ตัวเนี้ยมาผสมกันแต่มีความฉ่ำวาวและมีความเล่นแสงมีน้ำมีความเป็นคุชชั่นมากกว่าแต่ส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันคุ้มกว่าไหม <laughs> 2 ขวดเนี้ย 30 ml ราคากี่ร้อย 300 เองไหม2ตัวนี้เวลาแกมเหงื่อออกเจอกันร้อนๆมันไม่เคยเป็นคราบไม่เคยขึ้นมาเป็นรูขุมขนตกร่องเป็นคราบอะไรให้เห็นไม่มีหลุดข้างจมูกอะไรแบบนี้เลยคือมันจะดูเนียนๆกลืนๆไปกับผิวแก้ง่ายมากก็แค่ใช้กระดาษชูซับออก120นะคะสีก็จะเป็นประมาณนี้ drop ลงมาหน่อยแต่แกมว่าไม่ได้แย่มากเดี๋ยวยังไงนะคะแกมทิ้งเฉดสีของ Loreal ไว้ให้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยของ Loreal เนี่ยตัวนี้ก็ drop นิดแต่ว่าไม่แย่อันนี้ drop ค่อนข้างเยอะต้องซื้อสว่างกว่าผิว2เฉดในส่วนของ Loreal True Match นะคะคือแทบไม่ drop เลยสีค่อนข้างตรงเลยแกมทิ้งเฉดสีเทียบไว้ให้เอาเป็นว่าแกมาทำรีวิวแต่เพียงเท่านี้ส่วนตัวชอบงานผิวของรองพื้นมีความรู้สึกว่ารองพื้นคุ้มกว่าแล้วก็รองพื้นเนี่ยเวลาเหงื่อออกไม่เป็นคราบไม่ตกร่องก็คือชอบงานรองพื้นของเขามากกว่าเพื่อนๆคนไหนที่ลองตัวนี้แล้วเราชอบนะอย่าลืมมาแชร์ให้คนอื่นเขาฟังกันเพราะว่าผิวแกมกับผิวคนอื่นอ่ะอาจจะคนละชนิดกันปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอดถ้าให้ชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยตัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้แกมไปละค่ะสวัสดีค่ะ